บทเรียนธุรกิจ จากความผิดพลาดสู่ความสำเร็จ ก้าวพลาดไม่ใช่จุดจบ เส้นทางธุรกิจเต็มไปด้วยบทเรียนและบทเรียนที่ทรงคุณค่าที่สุดมักมาจากความผิดพลาด ในซีรีส์นี้ เราจะพาคุณไปเรียนรู้จากประสบการณ์จริงของผู้ประกอบการ ที่เคยสะดุดล้มแต่ไม่ยอมแพ้กลับมาแก้เกมด้วยกลยุทธ์ใหม่ พร้อมเผยเคล็ดลับความสำเร็จที่คุณนำไปปรับใช้ได้ พบกับเรื่องเล่าจากสนามจริง บทสัมภาษณ์ผู้ประกอบการตัวจริงเสียงจริง ที่กล้าเปิดเผยความผิดพลาดและวิธีแก้ไข เจาะลึกการตัดสินใจ วิเคราะห์สาเหตุของความผิดพลาด และแนวคิดที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส กลยุทธ์สู่ความสำเร็จ แนวทางการปรับตัวและพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน แรงบันดาลใจ เรื่องราวที่จะสร้างกำลังใจและจุดประกายไอเดียใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดทำธุรกิจ หรือเจ้าของกิจการที่กำลังเผชิญอุปสรรค เนื้อหาในซีรีส์นี้ จะช่วยให้คุณเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น และเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในโลกธุรกิจได้อย่างมั่นใจ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดบทเรียนธุรกิจดีๆ ที่ทางช่องจะมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าคุณจะได้พบกับแรงบันดาลใจ และแนวคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืน เพราะความผิดพลาดคือบทเรียนที่ดีที่สุดสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า